มาตา เศรษฐสะ สุภาษา ปิตา เศรษฐสะ สุกริยา อุโภ มาตาปิตาเศรษฐา สุภาษาจะ สุกริยา หากมารดาเป็นคนดี ลูกก็จะพูดจาสุภาพ หากบิดาเป็นคนดี ลูกก็จะทำสิ่งที่ดีงาม หากทั้งมารดาและบิดา เป็นคนดีทั้งคู่ ลูกก็จะพูดจาสุภาพและทำสิ่งที่ดีงาม ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังเปิดรับฟังคลื่นเสียงจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น เก้าค่ำเดือนเจ็ด ใน ช่วงเวลานี้นี่ วันอาทิตย์นี้ถือว่าเป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม แล้วก็ ป <coughs> ลายเดือนนี้ อาตมาภาพก็ประชาสัมพันธ์ เรื่องของการจัดงานเทศกาลวิสาขบูชาโลก ซึ่งวัดบ้านสวนอำเภอควนขนุน ก็เป็นสถานที่ ที่ทางจังหวัดพัทลุง หน่วยงานองค์กรต่างๆได้กำหนด ให้ เป็นวัดที่จัดงาน และก็คณะสงฆ์ทั้งจังหวัด ก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกันทั้งหมด ปีนี้เป็นปีที่สิบหก <coughs> อย่างที่ประชาสัมพันธ์ไว้แล้วเมื่อวาน ซึ่งปีนี้พิเศษ การจัดงานก็จะมีถึงสามวัน ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สอง และก็สาม กิจกรรมวันที่หนึ่งก็ มีการบวชศีลจารินีหรือชีพราหมณ์ แห่ผ้าห่มพระบรมธาตุเจดีย์จากเทศบาลตำบลบ้านสวน พิธีเปิดก็มี <coughs> ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ได้ กำหนดการมาเปิด แล้วก็ส่งน้ำพระบรมธาตุเจดีย์ ในส่วนของวันที่หนึ่ง แล้วก็วันศุกร์ที่สองถือว่าสำคัญ สำคัญมาก สำหรับญาติโยม ท่านที่สนใจใฝ่ธรรม คือวันที่สองมิถุนายนนี้มีเทศนามหาชาติ ก็ฟังธรรมได้ทั้งวันเลย มีเจ้าภาพ ครบทุกกันแล้ว อย่างที่กล่าวเมื่อวาน ว่าญาติโยมท่านผู้ฟังท่านไหนประสงค์จะเป็นเจ้าภาพร่วมก็สามารถ ทำได้ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง จนถึงกว่าจะ จบงานนะ ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการ คาถาบั้นต้นบั้นปลายทศพรหิมพานต์ทานกันวรรณประเวศชูชก จุลพลมหาพลกุมารมัทรีสักบับมหาราชจักรษัตริย์นครกัน ก็พุทธบริษัทหลายคนหลายท่านก็แจ้งความจำนงมาหรือบางคนบางท่าน มีความประสงค์จะทำบุญ เรื่องของผลไม้ <laughs> ถ้าญาติโยมนึกภาพออกเวลามีการเทศนามหาชาติ ก็จะมีผลหมากรากไม้ต่างๆมาประดับเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ ของ เรื่องราวของพระเวสสันดรที่อยู่ตามป่าตามเขา <laughs> มีผลไม้ รับบริจาคนะท่านผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นกล้วยก็ดี มะพร้าวก็ดี หมากก็ดี หรืออะไรบ้างนะที่ญาติโยมเคยไปงานเทศมหาชาติอย่าง ที่จังหวัดพัทลุงนี้จัดทุกปีนะ หรือว่าวัด สำคัญสำคัญ ก็มีการจัดลองนึกภาพดูมีอะไรบ้าง มาประดับ เวลาเสร็จงานก็จะได้แบ่งไปรับประทาน พืชบางชนิดก็สามารถนำไปปลูกต่อได้เชื่อกันว่าเป็นสิริมงคล เพราะว่าไม่ได้มีกันบ่อยๆ เทศนามหาชาตินี่นานๆถึงจะมีสักครั้ง จึงนับว่าเป็นบุญใหญ่อานิสงส์มากมาย ส่วนวันที่สามวันวิสาขบูชา สามมิถุนายนขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด ตอนเช้าก็ มี พิธีสมโภชผ้าป่าฉลองพระบวชใหม่ และแสดงพระธรรมเทศนา ช่วงบ่ายบ่ายสองกว่าๆก็เททองหล่อรูปเหมือนพระธีราจารย์ แล้วก็อัญเชิญผ้าห่มพระบรมธาตุเจดีย์ กิจกรรมสุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือ ระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องในวันวิสาขบูชา ก็มีการเวียนเทียน ใน เทศกาลวิสาขบูชา อ่ะฉะนั้นวันนี้ เรื่องราวธรรมะ ที่จะมามาเสนอกับท่านผู้ฟัง ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ คุณธรรมของพระโพธิสัตว์ คือพระเวสสันดรชาดก พระเวสสันดรชาดกนี้เป็นวรรณกรรมวรรณคดีพระพุทธศาสนา ที่เรียกกันว่ามหาชาติ เพราะเชื่อกันว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรชาดก ซึ่งเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกนั้นเด่นชัดมากที่สุด คือเรื่องของกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดีทำบุญได้บุญทำบาปได้บาป เรื่องของความไม่ประมาท เรื่องของการให้ทาน อย่างคุณธรรมที่ญาติโยมทั่วไปได้ยิน บ่อยๆพระคุณเจ้าท่านจะนำมาเสนอก็คือฆราวาสธรรม อันนี้มีอยู่ครบเลยใน เทศนามหาชาติหรือเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดก ฆราวาสธรรมก็คือธรรมของผู้อยู่ครองเรือน ประกอบด้วยสัจจะความจริงธรรมะความฝึกฝนอบรมข่มใจ ขันติความอดทนจาคะความเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจ อย่างประการแรกสัจจะคือความจริง จริงคือจริงใจกับตนเองก่อน ว่าเราต้องการปรารถนาจะเป็นคนดีหรืออยากจะได้ดี ต้องมีความจริงต่อตนเองก่อน จากนั้นเมื่อเรามีความจริงจิตใจก็จะมีความมั่นคง ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำความดี อย่างที่ใจได้คิดเอาไว้วางแผนเอาไว้ ตลอดไปถึงการพูดจากริยามารยาท การดำเนินชีวิตในประจำวัน ความมุ่งมั่นปรารถนาต่างๆก็เป็นไปด้วยความจริง สำคัญที่สุดก็คือ ตั้งใจดี นี่ต้องมีสัจจะต่อตนเอง จึงจะมีสัจจะต่อผู้อื่นได้ ธรรมะคือความข่มใจ เป็นการปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักข่มใจ ปล่อยไปตามอำนาจกิเลสฝ่ายต่ำ เราก็จะไม่เจริญก้าวหน้าทั้งเรื่องของหน้าที่การงานชีวิตประจำวัน ถ้าเรามีความข่มใจ ในเรื่องของกิเลส ชีวิตของเราก็จะเจริญก้าวหน้า จะก้าวไกลหรือก้าวใกล้ก็ตาม แต่ว่าถ้ามีธรรมะกำกับก็จะมีความเจริญก้าวหน้า เนื่องจากมนุษย์เกิดมาในโลกนี้ต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับบุคคลอื่น จึงต้องเรียนรู้พื้นเพอุปนิสัยใจคอของคนอื่น ที่มาเกี่ยวข้องกับเรา เราจึงพร้อม ที่จะปรับปรุงตัวเอง ให้เข้ากับบุคคลอื่น ไม่ใช่ว่าจะเอาความคิดเห็นของตนหรือของกลุ่มตนเป็นใหญ่ แต่ต้องทำความเข้าใจรู้จักบุคคล บางครั้งก็ไม่ได้ดังใจ บางเรื่องนี่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง บางเรื่องถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ ฉะนั้นจึงต้องใช้ธรรมะในการพิจารณา ใช้ปัญญาในการ หาหนทางวิธีการปรับตัวให้เข้ากันอยู่ร่วมกันอย่างสงบปรองดองสามัคคี อย่างที่ได้ฟังกันบ่อยๆ รักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปรองดองกันเหมือนญาติ ตรงนี้สำคัญ ไม่ว่าบุคคลภายในครอบครัวสังคม หรือบุคคลภายในประเทศ เราก็ต้องรู้จักข่มใจ ชีวิตจึงจะมีความเจริญก้าวหน้าได้ ประการที่สามเรื่องของขันติ ขันติคือความอดทน อดทนทางกายอดทนทางใจ ฝึกใจให้มีความเข้มแข็งทนทานเมื่ออยู่ร่วมกับคนหมู่มาก มากคนมากความ <laughs> ยิ่งมีคนมากเรื่องก็มาก หรือแม้กระทั่งว่าอยู่กับ คนสองคน สามีภรรยาแฟนกันเหมือนลิ้นกับฟันมีการทะเลาะเบาะแว้ง เพื่อนกับเพื่อน หรือว่าการเกี่ยวข้องกับ กลุ่มคนในหน่วยงานในที่ทำงาน บางครั้งก็มีความกระทบกระทั่งขัดใจกันต้องมีความอดทน การงานที่ทำอย่างยากลำบากก็ต้องมีความอดทน ปัญหาอุปสรรคต่างๆจึงจะสามารถ ลุล่วงสำเร็จไปได้ก็ด้วยความอดทน นี่ต้องเข้มแข็งเอาไว้ อดทน ความเจริญมั่นคงจึงจะเกิดขึ้นเพราะความอดทน ประการที่สี่เรื่องของจาคะ คือความเสียสละ ความเสียสละนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าจิตใจเราดี ถ้าใจไม่ดีนี่ไม่เสียสละ รู้ได้เลยข้อนี้ ต้องยอมเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อผู้อื่นบ้างในบางครั้ง เพราะว่ามนุษย์ของคนเรานี่มนุษย์เราเกิดมาจะรับอย่างเดียวไม่ได้ การรับก็ต้องรู้จักให้ เคยยกตัวอย่างว่าเหมือนกับเราหายใจ หายใจเข้าแล้วก็ต้องหายใจออก แม้แต่เรารับประทานอาหาร กินเข้าไปรับประทานเข้าไปดื่มเข้าไปเราก็ต้องขับถ่ายออก นี่เห็นชัดว่าธรรมชาติมันบอกอยู่ในตัวแล้วว่าเป็นผู้รับและก็ต้องเป็นผู้ให้ โดยเฉพาะต้องมีน้ำใจต่อบุคคลอื่น เรื่องอย่างนี้นี่ฝึกจากครอบครัวที่เราอยู่ แล้วก็ญาติมิตร เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ พ่อแม่ก็ให้ลูกก่อน เมื่อลูกเจริญเติบโตสามารถ ดูแลตัวเองได้เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ ผู้ที่อยู่เกี่ยวข้อง ในสังคมสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ก็ต้องตอบแทนธรรมชาติเหมือนกัน คือไม่เบียดเบียนเอาประโยชน์อย่างเดียวแต่ต้อง ทดแทนคุณทั้งบุคคลและธรรมชาติ นี่จึงจะ เป็นความสุขอย่างแท้จริง ในเวลานี้นี่ประเทศชาติบ้านเมืองเราก็ยังมีความ ไม่สงบ นะ ผ่านการเลือกตั้งมา ตั้งแต่ <coughs> กลางกลางเดือนแล้ว นี่ก็ อีกสามวันก็จะสิ้นเดือนแล้วแต่ว่าการเมืองก็ยังไม่สงบ การเมืองนี่มันเกี่ยวข้องกับเรานะเพราะเราเป็นพลเมือง ต้องอยู่ในเมืองอยู่ในประเทศ ฉะนั้นธรรมะ ที่เข้ากับเรื่องของการเมือง คุณธรรมของพระเวสสันดรก็นำมาใช้ได้ นะเพราะว่าพระเวสสันดรนี่ ท่านไม่ได้ถือเอาเสียงของคนส่วนใหญ่ มา เป็นเครื่องตัดสิน และก็ไม่ได้เอาตัวของท่านเป็นใหญ่ว่าเป็นผู้มีมากบารมีจะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ แต่ท่านนี่ถือธรรมเป็นใหญ่ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า พระองค์เองก็ถือธรรมเป็นใหญ่เคารพธรรม แม้แต่ผู้ที่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ต้องมีธรรมาธิปไตยคือถือธรรมเป็นใหญ่ความจริงความถูกต้องความดีงาม หลักอธิปไตยนั้นมีอยู่สองความหมาย ความหมายแรกก็คือ สิ่งที่มนุษย์เราบัญญัติขึ้นเป็นระบบการปกครอง ใครเป็นใหญ่ใครมีอำนาจก็จะใช้อำนาจ เช่นระบบราชาธิปไตย ในสมัยก่อนก็กษัตริย์เป็นใหญ่ ใช้อำนาจในการตัดสินใจ อภิชนาธิปไตย ระบบการปกครองที่ชนชั้นสูงเป็นใหญ่ แล้วก็ระบบการที่ประชาชนเป็นใหญ่เรียกว่าประชาธิปไตยอย่างที่เรารู้จักกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความหมายในทางธรรม คือบุคคลจะทำอะไรก็ต้องถือธรรมเป็นใหญ่ มุ่งถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นใหญ่ ว่าทำอย่างนี้ให้ผลอย่างไร ทำอย่างนั้นให้ผลอย่างไรดีหรือไม่ดี ใช้หลักธรรมมาเป็นกฎเกณฑ์ในการตัดสินใจ อาจจะเกิดผลดีหรือผลร้าย ก็ต้องอยู่ที่ การตัดสินแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะ อัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยหรือธรรมาธิปไตย ก็ต้องอาศัยการตัดสิน ฉะนั้นเมื่อมีอาศัยการตัดสิน การตัดสินที่ดีที่สุดก็คือต้องมีธรรมาธิปไตยเป็นช่าง ในการใช้ตัดสินคน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมนุษย์ก็จะอยู่ ร่วมกันอย่างยากลำบากถ้าไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ ความจริงมนุษย์นี่ <coughs> จะอยู่ร่วมกันได้ต้องมีกติกาและเหตุผล นะไม่ใช่อยู่ด้วยต่างคนต่างอยู่อาศัยความ เลื่อนลอยอย่างนั้นมันก็วุ่นวาย แล้วปัญญาที่จะใช้ในการตัดสินก็ต้องอาศัยหลักของความจริง ความเข้าใจ เริ่มจากเข้าใจตนเองก่อนเข้าใจผู้อื่นจึงจะเข้าใจโลก อันนี้ก็เป็นหลักธรรมเหมือนกัน เมื่อมีหลักการหลักเกณฑ์ก็ใช้ปัญญาใช้ปัญญาแล้วก็มีความจริงใจบริสุทธิ์ใจสุจริต ปัญหาเกิดขึ้นนี่เพราะทุจริตโดยมาก ทุจริตเกิดจากความลำเอียงลำเอียงเพราะชอบบ้างเพราะชังบ้างเพราะกลัวเพราะเขลาบ้าง นี่คือจิตไม่บริสุทธิ์เรียกว่าอคติ แต่ถ้าเราตัดสินด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ไม่เอ็นเอียง การตัดสินเรื่องราวต่างๆในสังคมก็จะเป็นไปด้วยความ ถูกต้องชอบธรรม มนุษย์ที่รักธรรมก็จะมีความเจริญ เมื่อมีการรักธรรมเกียรติและศักดิ์ศรีก็จะเกิดขึ้น แต่เมื่อไรก็ตามที่มีการทุจริต ทำการใดไม่ชอบประกอบด้วยธรรมการนั้นก็จะเป็นการเสื่อม เสื่อมเกียรติเสื่อมศักดิ์ศรี ก็จะเป็นผลเสียหาย หรือผลร้ายตามมาในภายหลัง การที่เกิดผลเสียหายผลร้ายเพราะ การไม่รักษาศักดิ์ศรีนั้นเพราะดื้อรั้นในทิฏฐิ มนุษย์โดย ส่วนใหญ่ ที่เห็นผิดเข้าใจผิดเพราะดื้อรั้นในทิฏฐิของตนนั่นเอง เนี่ยพระเวสสันดรท่าน มีทิฏฐิเหมือนกันแต่ท่านเป็นสัมมาทิฏฐิ จะเห็นได้ว่า ท่านตั้งปณิธานเอาไว้แล้วว่ามองผู้อื่นด้วยความเมตตามีน้ำใจ และท่านก็ทำไปอย่างนั้น โดยไม่ผิดพลาดเลย ตอนแรกบางคน มองว่าท่านตัดสินใจผิดพลาด ที่เป็นผู้ให้อย่างเดียวไม่คิดว่าให้คนไม่ดีแล้วจะมีปัญหาในภายหลัง เหมือนอย่างที่ยกตัวอย่างว่าเมื่อวาน มอบช้างคู่บ้านคู่เมืองไปให้เขา แล้วเมืองเรานี่ ฤดูฝนจะเป็นยังไงฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลพืชผลเกษตรก็เสียหาย คนส่วนใหญ่มองเมื่อเสียประโยชน์ แต่พระเวสสันดรมองใหญ่กว่านั้น มองว่าตั้งใจว่าจะให้ก็ให้รักษาสัจจะในความจริงนี่คือทิฏฐิที่ถูกต้อง นอกจากเรื่องของ ความเป็นใหญ่ ในการดำเนินชีวิตแล้ว เรื่องราวพระเวสสันดรก็เห็นชัดเรื่อง มีพรหมวิหารธรรมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีอยู่ในทุกทุกช่วงทุกตอน หรือว่าเรื่องของทิศหก การเกี่ยวข้องกับบุคคลต่างๆทิศเบื้องหน้าบิดามารดาทิศเบื้องขวาครูบาอาจารย์ ทิศเบื้อง หลัง ทิศเบื้องซ้ายบุตรภรรยามิตรสหาย สมณพราหมณ์ทิศเบื้องบน คนรับใช้ผู้ใต้บังคับบัญชาทิศเบื้องล่าง มีความเกี่ยวข้องทั้งหมดเลยทุกอย่างท่านก็ใส่คุณธรรมลงไป หรือสังคหวัตถุสี่ประการ ทานปิยวาจา อัตถจริยาและก็สมานัตตา ทั้งสี่นี้ก็มีอยู่ใน ทุกช่วงทุกตอนอยู่ที่ว่าท่านผู้ฟัง เมื่อฟังเทศน์มหาชาติแล้วจะจับหลัก ธรรมข้อต่างๆได้หรือไม่ เนี่ยเวลาฟังเราจึงต้องมีสมาธิในการฟัง แต่เกรงว่าฟังทั้งวันบางท่านเนี่ยจะรับไม่ไหว เพราะฉะนั้นเอาที่ร่างกายหูสมองของเรารับได้ แต่ถ้าใคร มีบุญนี่ก็ สามารถฟังได้ อย่างเพลิดเพลินไม่เบื่อไม่หน่ายแล้วก็มีพลัง ยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งแช่มชื่นเบิกบานใจ เพราะจิตของเราเนี่ยเกิดความสุขเกิดความปีติ ในการฟังธรรม อ๋อที่เห็นชัดอีกประการหนึ่ง พระเวสสันดรนั้นมีคุณธรรมที่บุคคลทั่วไปหรือมนุษย์ธรรมดาทำได้ยาก อะไรบ้างที่ทำได้ยากท่านฟัง คือท่านให้ ในสิ่งที่บุคคลทั่วไปให้ได้ยาก เพราะว่า ธรรมดาคนในโลกนี้ย่อมแสวงหาอำนาจแสวงหาความสุข แสวงหาแสวงหาสิ่งที่ประณีตไม่ว่าจะเป็น เครื่องไม้ใช้สอยของอุปโภคบริโภค เมื่อได้สิ่งประณีตมาแล้วเราก็ไม่อยากจะให้ใคร แต่เราจะเห็นได้ว่าพระเวสสันดรนี้ใครมาขออะไรก็ให้ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าให้ช้างบ้าง ให้บุตรให้ภรรยาให้แก้วแหวนเงินทอง ใครขอก็ให้เนี่ยจึง ให้ในสิ่งที่คนทั่วไปให้ได้ยาก ทำในสิ่งที่บุคคลทั่วไปทำได้ยาก เรานี่อยู่ในที่สบายเราไม่อยากจะลำบาก ท่านอยู่ในรั้วในวังในบ้านในเมือง ของเสวยสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง มีคนห้อมล้อมรับใช้ แต่ว่าท่านไปอยู่ป่า ไปลำบากไปบำเพ็ญบารมีไปบำเพ็ญตบะ บำเพ็ญพรตเป็นฤาษีอยู่ในป่า ทำในสิ่งที่บุคคลทำได้ยาก ทนในสิ่งที่บุคคลทนได้ยาก บางครั้งท่านโดน ด่าทอให้เสียหาย แต่ก็ทน <laughs> ด้วยความมุ่งมั่นปณิธาน หรือทนต่อความลำบากทางกาย อดบ้างหิวบ้าง โดน แมลงสัตว์กัดต่อยบ้างอยู่ในป่าในดงก็ทน ทนทั้งกายทนทั้งใจบุคคลทั่วไปทนได้ยาก ชนะในสิ่งที่บุคคลชนะได้ยาก คือชนะใจตนเองที่ชนะได้ยากนะ ดูอย่างเราก็ได้ท่านผู้ฟัง ความโลภความโกรธความหลงนี่ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตในแต่ละวัน บางอย่างเราก็ชนะแต่โดยมากเราแพ้ พระเวสสันดรนี่ชนะมากกว่าแพ้ แต่คนทั่วไปนี่จะแพ้มากกว่าชนะกิเลส อันนี้ก็สังเกตได้ แล้วพระองค์ทรงละ ในสิ่งที่บุคคลละได้ยาก สิ่งที่ละยากที่สุดในโลกนี้คือเรื่องของทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน ลองพิจารณาดูก็ได้แต่ว่าพระเวสสันดรท่านละได้ นี่จึงเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นบุคคลสูงสุดของโลกเลย เราก็ วันนี้เราอาจจะไม่ต้องเป็นเหมือนพระเวสสันดรก็ได้เพราะมันไม่ใช่ว่าจะเป็นก็ได้วันสองวัน อันนั้นท่านบำเพ็ญบารมีมาข้ามภพข้ามชาติไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติเราก็นับไม่ได้ แต่ว่าเรา เอาท่านเป็นแบบอย่าง ทำเท่าที่ทำได้ก่อน ไม่ต้องทำให้เหมือนแต่ทำเท่าที่ทำได้ นะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ ที่บอกว่าให้ในสิ่งที่ควรให้ได้ยาก ก็เหมือนกับให้ ลูกให้ภรรยา หรือว่าทำในสิ่งที่ควรทำได้ยาก ก็เหมือนกับการแสวงหาหนทางอันประเสริฐ เพราะโดยมากในคนอยากอยู่สบายไม่มีใครอยาก บำเพ็ญประพฤติวัดปฏิบัติตนให้ลำบาก ทนในสิ่งที่บุคคลทนได้ยาก มุ่งหาศีลธรรม ความจริงของชีวิต ต้องอดทน แล้วก็ชนะในสิ่งที่บุคคลชนะได้ยากอุปสรรคนานาประการ อาจจะนำเรื่องเล่ามา สักเรื่องหนึ่งท่านผู้ฟัง ก็คือเรื่องราวของพระลกุณตกะภัททิยะ พระกุณตกะภัททิยะนี่ ท่าน ถูกล้อถูกหยอก เพราะว่ารูปร่างของท่านนี่ เล็ก แต่ว่าท่านไม่โกรธบางคนจับหัวจับหู อะไรต่างๆบีบจมูกบ้าง ถ้าเป็นภาษาไทยมันเราคือเก้กัวมั้งดึงหูมั้ง <laughs> เด็กทั่วไปหรือคนทั่วไปที่โดนแกล้งอย่างนี้ก็จะโกรธ ถ้าไม่ร้องไห้ก็ด่าว่า แต่ว่า พระลกุณตกะภัททิยะท่านไม่โกรธ เพราะอะไร เพราะท่านนี่สำเร็จเป็น อริยบุคคลแล้ว จึงไม่โกรธ พระพุทธเจ้าทราบอย่างนี้ก็ นำเรื่องนี้ไปเทศนาให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ว่าธรรมดาของพระขีณาสพนี้ไม่โกรธไม่ประทุษร้ายใคร เป็นเปรียบเสมือนกับศิลาแท่งทึบ หรือว่าก้อนหินก้อนใหญ่ ดังที่ตรัสเป็นบาลีว่า เสโลยถาเอกคโน วาทินะนัสมิรติ เอวังนินทาปสังสาสุ นะสัมมินชันติบัณฑิตา ภูเขาศิลาล้วนเป็นแท่งเดียวย่อมไม่สะเทือนด้วยลมฉันใด บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่เอ็นเอียงในเพราะนินทาและสรรเสริญฉันนั้น คือคือมีความมั่นคงในทางจิตนั่นเอง เนี่ย พอพูดถึงความมั่นคงในทางจิตเนี่ยเมื่อวาน เป็นวันครบรอบชาตการของท่านอาจารย์พุทธทาส ทำให้นึกถึงกลอนบทหนึ่งที่นำมาใช้อยู่เสมอ เวลา โดนใครกล่าวร้ายว่าร้ายนี่ทำให้นึกถึงกลอนบทนี้แล้วมันจะมีกำลังใจ ท่านผู้ฟังลองฟังดู เรื่องของ เราถูกด่าฟรีๆบางครั้งทำดีแล้วโดนด่า ฉันได้ดีเพราะถูกด่าหน้าหัวไหม ยิ่งดีใจเพราะถูกด่าดูหน้าหัว ใครจะด่าสักเท่าไหร่ไม่เคยกลัว เรื่องจะชั่วอย่างเขาด่านั้นอย่าเกรง ใครมีดีคนก็คิดริษยา หาแง่ด่ากันกระโหมงล้วนโฉงเฉง เมื่อยปากเข้า ปากก็มุบหุบปากเอง ยิ่งคลื้นเครง คือฉันท้าให้ด่าฟรี ฉันเป็นคนได้ดีเพราะคำด่า กลายเป็นสิ่งนำมาซึ่งศักดิ์ศรี ด่าเท่าไหร่ก็เห็นไม่จริงสักที เลยได้ดีเพราะถูกด่าหน้าหัวครัน แต่ในข้อนี้นี่มีข้อแม้ว่าเราต้อง ดีจริงๆนะ เอาว่าคนเราไม่สามารถดีทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกมีดีมีเสียบ้างแต่ว่าในในเรื่องนี้หมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าเราทำดีทำถูกในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ยังมีคนด่า เราก็ต้องมั่นใจเชื่อใจตนเองว่าเราทำดีแล้วทำดีที่สุดแล้ว เขาจะด่าเขาจะริษยาก็เป็นเรื่องของเขา เขาด่าไปเขาเหนื่อยเขาก็หุบปากเอง เนี่ย แล้วก็การท้าทายนี่ไปไม่ใช่ไปท้าคนที่ด่าเราให้เขาได้ยินนะ คือ <laughs> คือหมายถึงว่าความเกิดความกระยิมความยิ้มในใจ หมายถึงว่า อยากด่าก็ด่าไปท้าในใจนะแต่ถ้าท้า พูดออกมานี่มันมันมันไม่ดีมันเป็นการท้าทายเกิดเรื่องราว แต่ท้าที่นี่หมายถึงว่าท้าในใจเพราะคือ เรารู้ตัวเองได้ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ บัณฑิตพึงรู้ได้เฉพาะตนว่าเรามีดีในเรื่องนั้นเรื่องนี้ คนจะเข้าใจผิดก็เรื่องของเขา เลยสบายใจ <laughs> เนี่ยเพราะเรื่องของนินทา เป็นธรรมประจำโลกโลกธรรมแปด เป็นธรรมดาเป็นของคู่โลก ถ้าเราทำได้บ่อยๆนะท่านผู้ฟัง พระพุทธองค์ตรัสรับรองเอาไว้ว่าคนที่ทำได้อย่างนี้บ่อยๆไม่ช้าไม่นานนะ ก็จะได้เป็นพระอริยบุคคล อย่างน้อยก็เป็นพระอริยบุคคลชั้นต้น คือพระโสดาบัน ละ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาสได้ อย่างนี้ก็จะ เป็นการเจริญในทางธรรมอย่างดีที่สุด นะ เอาละต่อไปจะพูดถึงเรื่องของ <coughs> การมองโลก ว่าบางครั้ง บุคคลนี่มองเราอย่างเข้าใจผิดอย่างที่กล่าวแล้ว บุคคลมองเราอย่างเราเข้าใจถูก ก็ถูกแล้ว นะไม่ว่าเขาจะมองอย่าง เข้าใจผิดหรือเข้าใจถูก แต่เรามองโลกด้วยความเป็นจริง จะก่อนจบจะนำนิทานมาเล่าสักเรื่องหนึ่งท่านฟัง คือเรื่องนี้นี่เกิดขึ้นที่ประเทศจีน ในวัดวัดหนึ่ง ครั้งหนึ่งมีพระภิกษุผู้เฒ่าท่านต้องการบำเพ็ญบารมีบำเพ็ญเพียร เป็นโพธิสัตว์ท่านตั้งใจอย่างนั้นนะ แล้วก็ <coughs> ท่านนี่จะมีความเมตตาต่อสัตว์สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ทุกชนิด คราวหนึ่งท่านเห็นหอยทากเดินอยู่ระหว่างทาง เช่นทางที่พระเดินไปทำวัดสวดมนต์ ท่านก็ จะไปเก็บหอยทาก ออกจากเส้นทาง นะ แล้วก็ ก็ทำอย่างนี้อยู่เรื่อยมา จนวันหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งก็คัดค้านว่าเอ๊ะ ท่านจะเลี้ยงหอยทากไว้ทำไมเนี่ย เพราะว่าหอยทากนี้มันเป็นสัตว์ที่ไปกัดพืชไร่เกษตร แล้วก็หอยประเภทนี้เนี่ย มันเพาะเชื้อโรคทำให้คนติดโรคได้ ความจริงกฎบ้านเมืองที่นี่เขาก็มีระเบียบอยู่แล้วว่ากำจัดสัตว์มีพิษออกไป แล้วก็เป็นการช่วย ชาวไร่ชาวนาให้ทำการเกษตรพืชผลได้ผลดีแต่ท่านมาเลี้ยงว่าอย่างนี้มันไม่ถูกมันไม่ดี นะ พระผู้นี้ก็บอกว่าต้องการทำเพราะบำเพ็ญบารมี นะ เถียงกันไปเถียงกันมา เรื่องราวก็เลยไปถึงท่านเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสก็มาตัดสิน ว่าเป็นอย่างไร ภิกษุรูปรูปแรกก็อธิบายว่าที่ทำอย่างนี้ต้องการเป็นพระโพธิสัตว์ เนี่ยต้องการช่วยสัตว์โลก เพราะว่าทุกชีวิตนั้นมีค่าเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย รูปที่สองก็บอกว่าช่วยนะช่วยได้ แต่ว่าก็ต้องช่วยตามหลักเกณฑ์ที่ถูกต้อง อะไรที่ ช่วยแล้วทำให้คนเดือดร้อนก็ไม่ควรจะช่วย เพราะเท่ากับว่าไม่มีผลดีอะไรไม่มีเหตุไม่มีผล ส่วนรูปที่สามบอกว่าการทำความดีนี่ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือคนสูงศักดิ์หรือต่ำต้อย ก็ควรจะทำ เหมือนเหมือนกัน ท่านอาจารย์เจ้าวาดนี่ฟังแล้วฟังรูปแรกท่านบอกโอ้พูดถูกพูดถูกพูดถูก ฟังรูปที่สองท่านบอกโอ้ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ฟังรูปที่สามท่านบอกโอ้พูดดีพูดดีพูดถูกพูดถูก ในขณะนั้นนี่มีสามเณร อยู่รูปหนึ่ง นั่งพัดให้กับท่านอาจารย์เจ้าวาดอยู่ สามเณรด้วยความเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสา ก็พูดขึ้นมาว่าเอ๊ะ หลวงพ่อ หลวงพ่อ พูดนี่ตัดสินถูกทั้งหมดเลย หลวงตารูปแรกหลวงพ่อก็บอกว่าถูก พอรูปที่สองหลวงพ่อก็บอกว่าถูกอีก พอรูปที่สามแสดงความคิดเห็นหลวงพ่อว่าถูกอีกมันจะเป็นไปได้ยังไงครับ ถ้ามีถูกก็ต้องมีผิด มันมันมันจะถูกหมดทั้งหมดได้อย่างไร หลวงพ่อเจ้าวาดก็หันมาที่สามเณรท่านก็ยิ้ม แล้วบอกโอ้เณร เณรพูดถูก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 แล้ว นิทานก็จบท่านผู้ฟัง <laughs> เรื่องนี้สรุปว่าสอนอะไร สอนว่าบางครั้งความคิดเห็นทิฏฐิของคนนั้นแตกต่างกันอยู่ที่ความเข้าใจ แต่หลวงพ่อเจ้าวาดพยายามให้เกิดความสามัคคีแล้วก็มองหาแง่ดี ของแต่ละคนแต่ละท่าน โดยไม่เกิดความขัดแย้ง ท่านก็เลยตัดสินไปอย่างนั้น เนี่ยพยายาม มองโลกในแง่ดีหรือว่าสุดท้ายที่สุดก็คือมองโลกตามความเป็นจริง อย่างที่อาตมากล่าวตอนต้นว่านำ ธรรมาธิปไตยคำสอนของพระพุทธเจ้าและเรื่องราวของพระเวสสันดร เรื่องราวของการเทศมหาชาติมาประกอบในการตัดสินใจของเรา เราก็จะมีชีวิตที่ถูกต้องและดีที่สุดเท่าที่จะดีได้วันนี้หมดเวลาแล้วก็ขออนุโมทนา กับการติดตามรับฟัง ขอท่านทั้งหลายนั้นมีความสุขมีความเจริญคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัยขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่อีกครั้ง เดือนหน้า เจริญพร มาตา เศรษฐสะ สุภาษา ปิตา เศรษฐสะ สุกริยา อุโภ